ศูนย์วิจัยและพัฒนา Pramong น้ำจืดอ่างทองได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นแหล่งให้ความรู้ส่งเสริมแนะนำการเลี้ยงปลาที่ถูกต้องและเป็นแหล่งผลิตพันธุ์สัตว์น้ำจืดปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติแต่เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่ผ่านมาศูนย์วิจัยและพัฒนา Pramong น้ำจืดอ่างทองต้องประสบปัญหามวลน้ำจำนวนมหาศาลทะลักท่วมสูงนานกว่า สาม เดือนส่งผลกระทบให้พ่อแม่พันธุ์ปลาหลายๆชนิดอาทิปลายี่สกเทศ ปลาตะเพียนขาว ปลานิล และกุ้งก้ามกราม ที่ได้เพาะพันธุ์ไว้กว่าหลายล้านตัวหลุดหายไป ทางศูนย์วิจัยและพัฒนา Pramong น้ำจืดอ่างทอง จึงได้ดำเนินการฟื้นฟูบ่อเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ ทำการอนุบาลปลานิล ปลายี่สก และกุ้งก้ามกรามปลอดโรค เพื่อทดแทนที่สูญหายไปกับน้ำท่วมครั้งก่อน
สำหรับเรื่องพ่อแม่พันธุ์นะครับ จากน้ำท่วมครั้งที่แล้วนะครับก็พ่อแม่พันธุ์กุ้งและปลา นะครับก็ได้หายไปกับน้ำนะครับถูกน้ำท่วมไปหมดตอนนี้เรา ใช้แม่พันธุ์กุ้งจากบ่อเกษตรกรที่เคยมา ซื้อกับเรานะครับแล้วตอนนี้เมื่อเราเพาะกุ้งได้ในชุด กุมภามีนาแล้วเนี่ยเราลงเลี้ยงที่บ่อดินแล้วประมาณ สามแสน กว่าตัวเพื่อที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ ในชุดใหม่เมื่อถึงเดือนมีนาคมนะครับผลผลิตก็ได้ลูกกุ้งประมาณห้าล้านกว่าตัวนะครับซึ่งได้ปล่อยไปในแหล่งน้ำไปแล้วสองล้านตัวและจำหน่ายให้เกษตรกรอีกประมาณสามล้านตัวนะครับ
จากที่ศูนย์วิจัยและพัฒนา Pramong น้ำจืดอ่างทองได้เพาะขยายพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยคืนสู่แหล่งน้ำในธรรมชาติจะช่วยฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำและเพิ่มผลผลิตในแหล่งน้ำธรรมชาติให้กลับมาคงความอุดมสมบูรณ์และช่วยเหลือเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้ฟื้นฟูวิถีชีวิตอาชีพการ Pramong ให้กลับมามีผลผลิตได้ดังเดิม